สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดี นะครับยามแลงของวันที่ สี่ก็แล้วกันนะครับมื้อนี้ก็ได้ไปตกปลามานะครับพี่น้องได้ปลามาทั้งหมดสี่ตัวปลายี่สกนะครับ นะครับลงทุนไปเบ็ดหนึ่งขั้นสองร้อยบาทนะครับแล้วก็ ค่าซื้อหัวอาหาร หมดสองร้อยบาทนะครับ กินข้าวกินน้ำ หมดอีก สี่สิบบาทนะครับพี่น้องมาเบิ่งว่า ปลาสี่ตัวผมสิได้จักกิโลนะครับเนาะเฉลี่ยปลาปลายี่สกถ้าเฮาซื้อตามท้องตลาดก็โลละห้าสิบนะพี่น้องโดยประมาณเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศว่าผมสิเอามาสั่งว่าสิได้จักตัวนะครับได้ปลามาทั้งหมดสี่ตัวตัวแรกผมเอาใส่ตาสั่งมาแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ตัวนี้ได้ สองขีดเก้าครับ สองโลเก้าขีดนะครับนี่ครับ สองโลเก้าขีดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นี่ ตัวแรกนะครับ สองโลเก้าขีด เซตปลาสมนะพี่น้อง ครับต่อไปตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ จะได้หอดสิบโลเก่งนะพี่น้องเนาะสองโลเก้าแล้วนะครับตัวนั้น ตัวนี้สามโลหนึ่งขีดนะครับก็เป็น สามกับห้าสามกับสองเป็นห้าห้า ห้า ครับอีกหนึ่งขีดเป็นหกโลนะครับตัวนั้นสองโลเก้าขีดตัวนี้สามโลหนึ่งขีดนะครับรวมกันเป็นหกกิโลนะครับได้หกกิโลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หกหกกิโลแล้วนะครับ ต่อไปตัวที่สามนะครับ หกโลแล้วเด้อพี่น้องเด้อถ้าเลยสิบโลก็ถือว่า เจ้าของ บ่ขาดทุนนะครับ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย ก็ได้สูตรเหยื่อสูตรลุงตู่นะครับ เหยื่อสูตรลุงตู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ตัวที่สามนะครับว่าจะเท่าไหร่แล้วนะครับ สองตัวหกกิโลแล้วนะครับ ตัวนี้สองโลหกขีดครับ เป็นแปดกิโลแปดแปดกิโลหกขีดนะครับ เป็นแปดกิโลหกขีดแล้วนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายตัวใหญ่ของเพื่อนนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้สองโลหกขีดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวสุดท้ายนี่เท่าใดบ่ฮู้นะครับ ตัวนี้ก็สิก้อยตัวนึงนะพี่น้องเด้อ นี่ครับโอ้ย นี่เตี๋ยวอยู่พี่น้องเด้อนี่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยใส่บ่ได้เลยนะ ตัวนี้สามกิโล แปดขีดนะครับสามกิโลแปดขีดแปดกับสามเป็นสิบเอ็ด แปดขีดกับหกขีดเป็น สิบสี่ขีดเป็นหนึ่งจุดสี่เลยขีดนะครับ เป็นสิบ เป็นสิบสองโลสี่ขีดนะพี่น้องปลาทั้งหมดสี่ตัวเนี่ย สิบสองโลสี่ขีดนะครับก็ ถือว่าบ่น้อยบ่หลายนะครับเนาะ ก็ถ้าเฉลี่ยโลละห้าสิบบาทก็ ก็สิได้อยู่หลายบาทอยู่นะครับ นะครับ หาหกร้อยอยู่นะครับถ้าขายนะครับ ก็ถือว่า อยู่ทุนนะครับลงทุนเบ็ดค่าเบ็ดสองร้อยค่าอาหารสองร้อยรวมหมดแล้วหมดสี่ร้อยได้ปลามาสี่ตัวเฉลี่ยกับตัวละร้อยก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าเฮาเฮ็ดกับข้าวไว้กินได้จัก อาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ